สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ 22 สิงหาคม 2568 นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าฟังครับ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เบิกเงินสดใช้ได้วันที่ 16 17 18 19 กันยายน 2568 นี้นะครับ เงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก แต่ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐจะได้ทุกคนนะครับ ได้เฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุ ดังรายละเอียดต่อไปนี้นะครับ 16 กันยายน 2568 ครับ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ที่เกิดก่อนพศ 2496 จะได้รับการโอนเงิน 800 เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก อันนี้เป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย เดือนละ100ของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ถึงกันยายน 2568 8 เดือนเดือนละ100ครับ เขาโอนให้ครั้งเดียวไปเลย โอน 800นะโอนย้อนหลังมาตั้งแต่กุมภาถึงกันยามาโอนให้วันที่ 16 กันยายนครั้งเดียว 800 นะครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ สูงอายุมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ เกิดก่อนพศ 2496 ทุกคนได้ 800 ครับ 16 กันยายน 68 ครับ 17 กันยายน 68 เงินอันเดียวกันนี้แหละครับ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้เกิดพศ 2496 ครับ เกิด 2497 เกิด 2498 เกิด 2499 เกิดพศ 2500 เกิดพศ 2501 เกิดพศ 2502 ครับ ได้รับการโอนเงิน 800 บาท เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 17 กันยายน ไปเบิกเงินมาใช้ได้นะครับ 18 กันยายนครับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้เกิดพศ 2503 2504 2505 2506 2507 และ 2508 เฉพาะผู้เกิดเดือนมกรานะครับ รับ 800 โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก 18 กันยายน เบิกเงินสดมาใช้ได้นะครับ 18 กันยายนวันเดียวกันครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้สูงอายุมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้เกิดกุมภาพันธ์ 2508 700 ครับ เกิดมีนาคม 2508 600 เกิดเมษายน 2508 500 เกิดพฤษภาคม 2508 400 เกิดมิถุนายน 2508 300 เกิดกรกฎาคม 2508 200 เกิดสิงหาคม 2508 100 บาทครับ 19 กันยายนนะครับ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รับเงิน 200 บาทเงินเพิ่มเบี้ยพิการ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักเงิน 200 บาท โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ ทั้งหมดคือ 4 วันที่ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เบิกเงินสดใช้ได้ครับ เงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลักครับ สวัสดีครับ